จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ กับการประกาศรางวัลสุดยิ่งใหญ่ของคนบันเทิงอย่าง KAZZ Awards สองพันยี่สิบสาม ในปีนี้ก็จัดขึ้นเป็นครั้งที่ สิบเจ็ด ค่ะ หลังจากเปิดให้แฟน ๆ นั้นร่วมกันโหวตมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์จนถึง สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมา ในงานนี้ก็มีศิลปินดาราจากค่ายต่างๆ ได้รับรางวัลการันตีความสำเร็จไปอย่างมากมายหลายรายการ โดยผู้ที่ได้รับรางวัลในสาขาต่างๆ ก็มีดังนี้นะคะ รางวัล Most Trending on Social Media ได้แก่ทีมนักแสดงจากซีรีส์แฟนผมเป็นประธานนักเรียน
ครับ
รางวัล Rising Star ศิลปินหน้าใหม่ไฟแรงเป็นของ Paper Planes ค่ะ และ The Best Social Media Channel นั้นได้แก่ Good Day รางวัล The Best Content Creator ได้แก่ Japan and Friends ส่วน Hottest Song of the Year ได้แก่เพลงทรงอย่างแบดของ Paper Planes ค่ะ Hottest ที วี Program Award ได้แก่รายการร้องข้ามกำแพง The Wall Song รางวัล Hottest Film Award ได้แก่บุพเพสันนิวาส สอง Superstar Award ฝ่ายชายได้แก่ไบรท์วชิรวิทย์ Superstar Award ฝ่ายหญิงได้แก่โบเมลดา Trending Artist Award ได้แก่ Last One ค่ะ ศิลปินหญิงยอดนิยม Popular Female Artist Bogie Lion และ Popular Male Artist Award ได้แก่นุนิวชวรินทร์ ส่วนรางวัล Shining Star of the Year ฝ่ายชายได้แก่บาร์โค้ดตรินสิทธิ์ค่ะ Drama Award of the Year ได้แก่ละครเรื่องคุณชาย Series of the Year ได้แก่ทฤษฎีสีชมพู The Best Actress of the Year ได้แก่ Music แพรวา The Best Actor of the Year ได้แก่ซีพฤกษ์นะคะ รางวัล Rising Female of the Year ได้แก่ Becky Rebecca ส่วน Rising Male of the Year ได้แก่กร Proxy ค่ะ รางวัล Popular Female Teenage Award ได้แก่ฟรีนสโรชา ส่วน Popular Male Teenage Award ได้แก่ณนนท์กรพัฒน์ค่ะ รางวัลขวัญใจ Kazz Magazine ได้แก่เน็ตศิรภพและเจมส์สุภมงคล ส่วนรางวัล Couple of the Year ได้แก่ฟรีนสโรชา และเบกกี้รีเบคก้า ส่วนรางวัล Hottest Artist Award ได้แก่ Gemini และโฟร์ค่ะ
รางวัล
Hottest Artist Award ครับ แล้วก็รางวัลของซีรีส์อีกอันหนึ่งครับ
ครับ
เป็นรางวัลรวมของเพื่อนๆด้วยครับ
ใช่วันนี้ดีใจครับเป็นเกียรติที่ได้รับรางวัลนี้ครับผมอ่ารางวัลนี้เป็นรางวัลที่ทำให้แบบพวกเราฮึดเนาะ
อืม
อ่าหายเหนื่อยครับ เวลาเวลาได้รางวัลแบบนี้
รางวัลที่ได้เหมือนกันก็คือหนุ่มปังแห่งปี
อ่าอ่า หนุ่มปังแห่งปีครับ
แล้วก็อีกหนึ่งรางวัลคือ
เอ่อละคร
ละครยอดเยี่ยมแห่งปี ก็ปังครับก็ขอบคุณขอบคุณกระแสตอบรับจากแฟนๆละครคุณชายทุกคนที่ทำให้ปีนี้เป็นปีที่ปังของเราทั้งสองคนรวมถึงผลงานของของพวกเราก็ปังด้วย ละครคุณชายก็พวกเราสองคนเป็นตัวแทน ทั้งทีมงานเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังเลยเราขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ ที่ติดตามผลงานแล้วก็สนับสนุนผลงานของพวกเราจนละครของพวกเราปังขนาดนี้ครับ
ได้รับรางวัลหนุ่มปังแห่งปีครับผมปีนี้ก็เป็นปีที่สองครับผมแล้วก็อีกรางวัลหนึ่งก็จะเป็นรางวัลที่รู้สึก มีเกียรติมากๆเป็นนักแสดงยอดนิยมนะครับผมที่ได้รับบทโหวตจากแฟนๆ
ครับส่วนของผมก็ได้รับสองรางวัลเหมือนกันครับก็รางวัลแรกรางวัลเอ่อหนุ่มวัยใสดวงใจแห่งปีครับแล้วก็รางวัลที่สองเป็นรางวัลศิลปินชายยอดนิยมครับใช่จริงๆก็ดีใจที่รับทั้งสองรางวัลเลยครับดีใจมากๆเลยที่สำคัญเลยอยากจะขอบคุณซนซนนานานุแล้วก็หม่ามี้ซันชายทุกคนเลยนะครับใช่อยู่ข้างหลังด้วยที่แบบ
นี่ที่อยู่ข้างหลังตรงนี้
ที่แบบว่า เอ่อ ที่วันนี้ก็คือ ทำให้ผมกับเฮียได้รับรางวัลมาทั้ง สี่ รางวัลเลยครับ ใช่ ก็ ดีใจมาก ๆ ที่ทุกคนยัง support พวกเราอยู่เรื่อย ๆ ครับ
ช่างภาพนะฮะ สื่อมวลชนนะครับ ภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวนะฮะ ใครถ่ายให้ยกมือฮะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Insight นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ